เน็ตทัวร์ลงธัญญาเรียกพระนางซีรีส์วายว่าผัวเมีย เอ็มตัวแทนหมู่บ้าน มาพูดถึงเรื่องนี้กันสักหน่อยครับผมหมู่บ้านเรามาแสดงความคิดเห็นกันนะ เรื่องราวมีอยู่ว่านะครับพี่ธัญญาธัญเรศเนี่ยเขาผันตัวไปเป็นผู้จัดละครแล้วก็ไปจัดซีรีส์วายแล้วก็เปิด casting แล้วมีน้องๆมา casting เต็มเลยแล้วก็มีคลิปที่ลงใน TikTok คลิปหนึ่งนะครับก็ พูดถึงบรรยากาศระหว่าง cast นะแล้วก็อยู่กับพี่ผู้กำกับอะไรแบบเนี้ยน้องๆก็มากันเยอะมาก เนื้อความแบบสรุปสั้นๆนะพี่ธัญญาเขาก็พูดประมาณว่าโอ้น้องๆมากันเยอะมากเลยไม่อยากคัดใครออกเลยทุกคนดีมากๆแล้วบรรยากาศก็จะมีแบ่งใครที่เป็นผัวอยู่ตรงนี้นะคะใครเป็นเมียอยู่ตรงนี้นะคะใครได้ทั้งผัวทั้งเมียอยู่ตรงนี้นะคะเราจะได้แยกเพศถูกและผู้กำกับก็จะได้เลือกถูกว่า คนนี้อยากเป็นผัวแต่เหมาะกับเป็นเมียมากกว่าพี่ธัญญาเขาก็พูดแบบบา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 ไปทำให้กระแสของ แฟนคลับซีรีส์วายสาววายต่างๆเนี่ยโหโมโหเลยทำไมใช้สรรพนามแบบนี้ไม่ชอบเว้ยอะไรแบบนี้แต่ว่าภายในคลิปอะพี่ผู้กำกับเขาก็พูดนะว่าต้องขอโทษด้วยนะคะที่ใช้ศัพท์แบบผัวเมียแบบนี้จะได้เรียกกันง่ายๆและตอนนี้บรรยากาศอะคือ cast กันตั้งแต่เช้าอะไรแบบนี้แล้วมันใช้เวลานานมากค่อนข้างเครียดมากก็ขออนุญาตใช้ศัพท์ที่เข้าใจกันง่ายๆอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะครับมองแบบสองมุมนะก็ถ้ามุมแบบพี่ผู้กำกับกับพี่ธัญญาก่อนนะคือเขาอาจจะพูดแนวเหมือนกับเพื่อนคุยกับเพื่อนอะไรแบบนี้สื่อสารเหมือนเราคุยกับเพื่อนถึงคนนั้นคนนี้หรือว่าพูดถึงแฟนเราเป็นผัวเป็นเมียมึงผัวมึงเมียมึงผัวคนนั้นผัวอีนั่นผัวไอ้นั่น เมียไอ้นั่นอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นการสื่อสารที่คนสนิทกันหรือว่าคนที่พูดในเวที่ขำขันกันได้เนี่ยก็พูดกันได้ใครเป็นบ้างใครพูดบ้าง ผมว่าหลายคนก็พูดนะ แต่อีกมุมนึงนะมุมสาววายเนี่ยเขาบอกว่าการใช้คำพูดแบบนี้มันไม่ให้เกียรติเลยแล้วมันก็ออกส่งออกสื่ออะไรด้วยเนาะแต่มันก็ไม่ใช่สื่อเป็นทางการไง มันก็ เกิดกระแสดราม่า ไม่เล็กเหมือนกันนะดราม่าแบบสาววายเนี่ยบางทีในวงการเนี่ย ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนใช่ไหมพี่ธัญญาเขาอาจจะ เพิ่งเข้ามา วงการวายก็อาจจะยังไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับความอ่อนไหวของสาวกแฟนคลับสาววายต่างๆใช่ไหมคอมเมนต์ก็เลยมาทัวร์ลงพี่ธัญญาเหมือนกันว่า ควรไปทำละครจักรๆวงๆนะเหมาะแต่อย่างนี้ มาทำซีรีส์วายไม่ได้หรอกอะไรประมาณนี้ผมขอคัดกรองคำพูดนิดนึงแล้วกันนะครับบางคำพูดบางคอมเมนต์ก็ค่อนข้างแรง บางคนก็มาพูดแบบซอฟๆควรใช้คำพูดสรรพนามเรียกพระนางให้ดีกว่านี้นะคะอะไรเงี้ยพี่ธัญญาเขาก็มาขอบคุณบางคนก็กลางๆแบบว่า มาเรียกอย่างเงี้ยไม่เหมาะสมนะ มันก็มีหลายเวใช่ไหมทุกดราม่าเนี่ยมันจะมีคอมเมนต์ทัวร์ลงแบบหลายเวอยู่แล้วซึ่งคนเป็นคนรับสารนะก็ต้อง กลั่นกรองก่อนพูดพอสมควรแต่ผมพูดตรงๆนะต่อให้พูดดียังไง มันจะเป็นดราม่ามันก็มีอยู่ดีหรือบางทีเขาอาจจะตั้งใจให้เป็นดราม่าเพื่อเป็นกระแสของคลิปเขาก็ได้นี่ผมพูดตรงๆนะโลกมายาเขาเรียกว่าวงการบันเทิงอ่ะมันทำให้ความดราม่าเนี่ยเป็นการโปรโมทโดยที่ไม่ต้องจ้างสื่อเลยก็ได้สมัยนี้เขาทำกันเยอะแยะอันนี้ผมขอพูดตรงๆในหลายๆคนที่ไม่รู้นะครับ ถามว่าความเหมาะสมไหม ถ้าพูดออกสื่อจริงๆอ่ะ วัฒนธรรมไทยเนาะเมืองไทยมันก็อาจจะค่อนข้างไม่เหมาะสมเท่าไหร่อย่างที่หลายๆคนเสนอมาและความอ่อนไหวของสาววายก็ค่อนข้างเยอะอันนี้พี่ธัญญาอาจจะต้องศึกษาเรื่องเกี่ยวกับความวายมากกว่านี้หน่อยเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อารมณ์รุนแรงเกินไปที่แบบเหมือนกับเรื่องบิวเรื่องใครต่างๆนานาที่แบบรักมากซะจนหัวปักหัวปั๊มแล้วทำให้ตัวเองเครียดเกินไปกับเรื่องดราม่าเล็กๆน้อยๆหรือว่าบางทีใหญ่แต่ก็ไม่ควรเอามาเป็นเรื่องใหญ่สำหรับ เราหรือว่าคำพูดบางคำเนี่ยถ้าเราไป กระจายความที่แบบเล็กๆให้มันใหญ่โตเนี่ยบางทีตัวเองก็เครียดเองนะ เข้าใจแหละว่าอยากเสนอความคิดอยากทำให้มันเหมาะสมขึ้นก็เสนอความคิดในแนวที่สุภาพเนาะแล้วก็ไปบอกพี่ธัญญาครับผมว่าพี่ธัญญาเขาก็คงเป็นคนที่โตแล้วก็คงพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนในการออกสื่อแบบนี้ส่วนในเวส่วนตัวก็ของใครของมันก็ไม่ต้องไปก้าวก่ายกัน ก็ เข้าใจสาววายนะแล้วก็เข้าใจพี่ธัญญาด้วยแล้วทุกคนในหมู่บ้านผมอะ รู้สึกยังไงกับประเด็นนี้บ้างถ้าเป็นคุณเนี่ยโดนเรียก แบบเนี้ย ชอบไหม สมมติว่าคนที่คุณรักอะคนที่คุณชอบอยู่โดนเรียกเนี่ยชอบไหมเม้นมา